เราเข้าไปดูข้างในบริเวณโรงแรมกันเลยนะคะ
ตามมาเลยค่ะ
จุดนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของโรงแรมค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสาขาวิชาการประถมศึกษาคณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์บุคคลที่มีความชำนาญในด้านการบริหารการโรงแรมค่ะ เรา เราจะมาแนะนำตัวกันเลยนะคะ
ได้ สวัสดีอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สายลุงธรณีนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการการโรงแรมและการท่องเที่ยวคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ
ค่ะ โดยโรงแรมที่เราเลือกมานะคะ ชื่อว่าโรงแรมกรีนวิวที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ดิฉันอยากทราบถึงบริบทการบริหารในโรงแรมค่ะ ชื่อและที่มาของโรงแรมมีความเป็นมาอย่างไรคะ
ค่ะก็สำหรับ ที่นี่นะคะเราเรียกชื่อเป็นชื่อเล่นว่าโรงแรมกรีนวิวหรือเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นโรงแรมกรีนวิวแต่ชื่อจริงๆชื่อเต็มนะคะจะเป็นศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพราชภัฏกรีนวิวค่ะเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ได้มาจากในส่วนของมหาลัยที่นำสู่คณะนะคะแล้วก็เป็นการดำเนินงานที่มีอาจารย์ในสาขาไปช่วยในการบริหารงานตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ดิฉันอยากทราบว่าภายในโรงแรมกรีนวิวมีกี่ชั้นคะแล้วแต่ละชั้นมีกี่ห้องคะ
ค่ะก็สำหรับที่นี่นะคะอาอาคารศูนย์ฝึกกรีนวิวเนี่ยจะเป็นเปิดบริการห้องพักแล้วก็มีห้องพักห้องอาหารจัดเลี้ยงห้องประชุมนะคะในขณะเดียวกันเราก็จะมีการใช้ห้องด้านล่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะคะจะเป็นในส่วนของห้องเรียนแล้วก็ชั้นสี่นะคะก็จะเป็นห้องเรียนสำหรับสาขาคอมพิวเตอร์ทีนี้ในส่วนของห้องพักที่เป็นห้องพักจริงๆก็จะมีอยู่แค่สามสามชั้นค่ะชั้นสามอ่าสี่ชั้นนะคะขอไปสี่ สาม สี่ ห้า หกนะคะทั้งหมดมีหกสิบห้าห้องค่ะรวมชั้นดาดฟ้าด้วยชั้นเจ็ดจะเป็นห้องสวีทห้อง วี ไอ พี ค่ะ
ค่ะ
ส่วนของห้องประชุมนะคะก็จะมีทั้งหมดเก้าห้องนะคะเก้าห้องนั้นก็จะเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่สองห้องขนาดกลางสองห้องแล้วก็ที่เหลือจะเป็นห้องประชุมขนาดเล็กค่ะที่ให้บริการลูกค้าจริงๆค่ะ
ค่ะภายในโรงแรมมีระบบการทำงานอย่างไรบ้างคะแล้วก็มีพนักงานกี่คนผู้จัดการกี่คน แล้วก็เงินเดือนขั้นต่ำของพนักงานค่ะสตาร์ทที่เท่าไหร่คะ
ค่ะก็การบริหารงานนะคะของศูนย์ฝึกกรีนวิวนะคะก็จะเป็นการบริหารงานภายใต้ของมหาวิทยาลัยนะคะจะเป็นงบรายได้หลักของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเลย การดำเนินงานนั้นนะคะก็จะมีตำแหน่งผู้จัดการที่เป็นคนดูแลอยู่แล้วก็จะมีทีมงานที่จะเป็นส่วนของฝ่ายบัญชีการเงินฝ่ายบุคคลแล้วก็ในส่วนของพนักงานแม่บ้านจัดเลี้ยงนะคะแล้วก็มีพ่อครัวนะคะซึ่งการดำเนินงานนั้น เหล่านี้ที่อยู่ในศูนย์ฝึกเราจะเรียกว่าเป็นฝ่ายปฏิบัติการค่ะก็คือเป็นผู้ที่ได้สัมผัสแล้วก็ให้บริการลูกค้าโดยตรงนะคะส่วนของคณะดำเนินงานก็จะเป็นทางผู้ใหญ่คณะกรรมการที่บริหารนะคะของกรีนวิวก็ สูงสุดก็จะเป็นท่านอธิการนะคะเพราะว่าการดำเนินงานที่อยู่ที่นี่ในฝ่ายปฏิบัติการก็จะมีการนำผลรายงานผลรายได้รายรับรายจ่ายนะคะทุกอย่างไปที่ท่านอธิการในทุกเดือนค่ะ
ค่ะ ค่ะโรงแรมมีจุดเด่นอะไรบ้างคะหรือที่คิดว่าแตกต่างจากโรงแรมอื่นหรือที่เรียกว่าสวอตนะคะของเรา
อ่าก็สำหรับโรงแรมของเรานะคะที่ที่ชื่อ Green View เพราะว่าเป็นวิวสีเขียวเหมือนเสื้อพนักงานตัวนี้จะเป็นเสื้อรุ่นแรกนะคะของของทีมคณะดำเนินงานที่ที่มองเห็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติเราใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ในสิ่งที่เราอยู่ในศูนย์ของราชการอยู่ในมหาวิทยาลัยเพราะงั้นคือจุดจุดแข็งของเราหรือลูกค้าหลักของเรานะคะจะเป็นคนที่มาติดต่อราชการมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งนักศึกษามีทั้งญาตินักศึกษาแล้วก็เป็นเครือข่ายของ
ค่ะ
รัฐบาลค่ะที่ที่มาใช้บริการแม้กระทั่งในส่วนของการจัดเลี้ยงแล้วก็ห้องประชุมด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะดิฉันอยากทราบว่าค่าบริการเริ่มต้นทางโรงแรมเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะราคา
ห้าร้อยถึงหกร้อยบาทค่ะ
อ๋ออันนี้คือราคาเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นราคาห้องพักรวมอาหารเช้าสำหรับสองท่านนะคะ
ค่ะ แล้วกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาให้บริการมาใช้บริการนะคะเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนคะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มข้าราชการนะคะเป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นขาจรที่เป็นนักท่องเที่ยวอของเรานะคะก็จะอยู่เส้นทาง
กลุ่มข้าราชการ
ลงจังหวัดร้อยเอ็ดไป โพนทองไปมุกดาหารได้ซึ่งเส้นนี้เขาบางทีก็จะเป็นเส้นธรรมะหมายความว่าลูกค้านะคะที่มาพักก็จะเป็นลูกค้าที่มาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะไปที่
ค่ะ
อะไรนะผาน้ำย้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัดเจดีย์ชัยมงคลแล้วก็มาท่องเที่ยวในส่วนของ
ค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ในส่วนของที่เป็นขาจรที่เป็นลูกค้าประจำก็มีนะคะลูกค้าประจำก็จะเป็นพวกเซลล์นะคะเซลล์หรือว่าคนที่เป็นพนักงานที่เขาวิ่งรถตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเข้ามาพักกับเรา
ค่ะแล้วทักษะการทำงานเป็นยังไงบ้างคะเป็นแบ่งงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ของพนักงานก็จะเป็นการดูแลนะคะควบคุมโดยอาจารย์ในสาขาวิชาการจัดการการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะก็จะมีการฝึกอบรมโดยอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เพราะว่าเราจะใช้คำว่าทักษะเนี่ยมันเพิ่มประสิทธิภาพได้โดยวิธีที่เรารับงานบ่อยๆนะคะเพราะงั้นคือระหว่างที่รับงานไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงประชุมและสัมมนาหรืองานงานแต่งอะไรแบบนี้ค่ะลูกค้าจะมาพักกับเราแล้วก็มากินเลี้ยงเขาก็จะได้รับ
ค่ะ
พนักงานทุกคนจะได้รับประสบการณ์แล้วก็กลับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าอันไหนที่เราสามารถที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาได้อันไหนที่มันเป็นจุดที่ชื่นชมเราก็จะมาแชร์ให้พนักงานฟังด้วยค่ะ
ค่ะ ในระหว่างช่วงการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ มีปัญหาและอุปสรรคอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพราชภัฏกรีนวิวนะคะก็เปิดมาได้ประมาณแปดปีนะคะเข้าปีที่เก้าก็ถามว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมก็ค่อนข้างที่จะมีหนักหน่วงในช่วงของโควิดนะคะเป็นอะไรที่ตอนนั้นเราจะลูกค้า น้อยนะคะน้อยหมายความว่ายังเปิดให้บริการอยู่แต่ว่าต้องเขาเรียกว่าเช็คอินแล้วก็ตรวจ เอ ที เค หรืออะไรแบบนี้อยู่ภายใต้การ เว้นระยะห่างอะไรแบบนี้ค่ะแต่ด้วยการที่ว่าเรามองว่าการดำเนินงานการท่องเที่ยวถึงจะไม่มีแต่ทุกคนยังทำงานอยู่ต้องเดินทางนะคะเราก็ยังเปิดให้บริการเพียงแต่ว่าจะขรุขระในเรื่องของรายได้ที่มันลดน้อยลงนะคะจะเป็นช่วงช่วงนี้แหละที่ที่ฝ่าฟันกันมาได้นะคะ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เห็นอาจารย์บอกว่ามีชื่อว่าศูนย์ฝึกประสบการณ์ราชภัฏกรีนวิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพราชภัฏกรีนวิวเพราะอะไรนะคะ มีที่มามาจากอะไร
ค่ะก็ที่มาก็คือจะเป็นการที่คณะนะคะคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีลงทุนให้กับสาขาการโรงแรมโดยตรงโดยตรงหมายความว่าที่นี่เป็นศูนย์ฝึกให้กับนักศึกษานะคะก่อนที่จะออกไปฝึกงานนั่นหมายความว่านักศึกษาที่มาเรียนสาขาการโรงแรมนะคะและการท่องเที่ยวก็จะได้เก็บชั่วโมงอาจารย์จะให้อยู่ประจำที่เคาน์เตอร์ที่ front นะคะให้ไปอยู่จัดเลี้ยงให้ไปอยู่แม่บ้านให้ไปทำเป็นเชฟอยู่ในครัวเพื่อเก็บชั่วโมงให้เป็น ประสบการณ์ของเขาเองแล้วก็ไปบรรจุอยู่ในรีซูเม่เพื่อให้เขาได้สมัครงานตอนที่ไปสมัครสมัครฝึกงานกับสมัครงานตอนสำเร็จการศึกษาอันนี้ก็จะเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นเป้าหมายหลักของการดำเนินงานของที่นี่ที่เราสามารถจะ เสริมสร้างทักษะให้นักศึกษาได้มีความพร้อมตลอดเวลาก่อนออกสู่ตลาดแรงงานค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านอาจารย์สายรุ้งธรณีนะคะที่เสียสละเวลามาให้การสัมภาษณ์เกี่ยวกับโรงแรมกรีนวิวในวันนี้ค่ะขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะพามาดูตัวอย่างห้องของโรงแรมราชภัฏกรีนวิวนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะวันนี้พามาชมห้องห้าหนึ่งสองนะคะอยู่ที่ชั้นห้าค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้ก็จุ สี่ร้อย คน ถ้าจัดเป็นแบบ classroom เอ้ยไม่ใช่แบบ theater theater แปลว่าโรงภาพยนตร์ก็คือจะมีแต่เก้าอี้เรียงกันจะได้สี่ร้อยที่ แต่ถ้าเป็น classroom classroom ก็คือเป็นโต๊ะกับเก้าอี้ สองร้อยสามสิบที่ ค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็จะเป็นห้องอาหารเช้านะคะชื่อห้องอาหารใบบัวค่ะ เชิญเลยค่ะ ก็จะเป็นการให้บริการอาหารเช้านะคะสำหรับคนที่มาพักที่นี่ก็ค่าห้องพักนะคะรวมกับอาหารเช้าสำหรับสองท่านนี่ก็จะเป็นลาย ขนมปังกับกาแฟนะคะสามารถที่จะบริการตัวเองได้นะคะแล้วก็จะเป็นเซต ข้าวผัด ไข่นะคะแล้วก็ข้าวต้มจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกนั่งได้นะคะตามอัธยาศัยทั้งหมดก็จะจุอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งค่ะสำหรับห้องอาหารใบบัวค่ะ